คราวนี้เรามาดูตอนที่ตอนตอนที่หกนะครับ เราจะดูกรณีไม่ทราบค่าความแปรปรวนของประชากร และ n มากกว่าเท่ากับ สามสิบ ดูตัวอย่างที่ ห้า ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สุ่มตัวอย่างบุหรี่ชนิดหนึ่ง มาถึงปั๊บสุ่มเลย อย่าลืมนะเป้าหมายของเราต้องการดูคำว่าสุ่ม แล้วดูเบี่ยงเบนแปรปรวนมาก่อนมาหลังคำว่าสุ่ม เจอมาปั๊บคำแรกเลยสุ่ม เขาสุ่มบุหรี่ชนิดหนึ่งจำนวน สามสิบหก ราย พบค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบน อ้าวเฮ้ย เบี่ยงเบน ที่เราต้องการแบบนี้มาหลังคำว่าสุ่ม เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่กรณีที่หนึ่งแน่ ตัดกรณีที่หนึ่งทิ้ง มันก็จะเหลือแค่กรณีที่สองกับกรณีที่สาม กรณีที่สองกับกรณีที่สามต่างกันที่ค่า n ขนาดตัวอย่างที่สุ่ม ในที่นี้ n ที่เขาสุ่มมา สามสิบหก ซึ่ง สามสิบหก แปลว่ามากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ แปลว่าเรากำลังทำกรณีที่สอง เพราะถ้าน้อยกว่า สามสิบ จะเป็นกรณีที่สาม เราเจอค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนเป็น ยี่สิบสอง และ สี่ มิลลิกรัมตามลำดับ ก็แปลว่า x bar ยี่สิบสอง อันนี้คือค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบน สี่ มิลลิกรัม พอเป็นส่วนเบี่ยงเบนในที่นี้จะเป็นส่วนเบี่ยงเบนของตัวอย่าง เวลาครูแกะครูก็จะแกะสัญลักษณ์เป็นตัว S เป็นตัว S เท่ากับสี่ หาขอบเขตที่เชื่อมั่นได้ ขอบเขตที่เชื่อมั่นได้ก็คือช่วงความเชื่อมั่นนั่นแหละ ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่สองเนี่ยสูตรใช้ z alpha ส่วนสอง ใช้ z alpha ส่วนสอง เราก็ไปเปิดตารางที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ alpha ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ alpha ส่วนสอง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไปเปิดจะได้ z alpha ส่วนสอง ที่ หนึ่งจุดหกสี่ห้า ทั้งหมดทุกอย่างที่ที่สูตรจำเป็นต้องใช้ เราแกะเรียบร้อยแล้ว เขียนสูตร แล้วก็แทนค่า x bar ของเราคือ ยี่สิบสอง z alpha ส่วนสอง ที่เราเปิดมา หนึ่งจุดหกสี่ห้า s ส่วนเบี่ยงเบนของตัวอย่าง สี่ n ขนาดตัวอย่างที่สุ่ม สามสิบหก เหมือนเดิมตอนกดเรากดก้อนข้างหลังก่อน ก้อนนี้ ออกมาได้ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหกเจ็ด จากนั้นค่อยแยกเป็นสองปีกซ้ายขวา ฝั่งซ้ายเป็นลบฝั่งขวาเป็นบวก ตรงกลางเขียนต่อเป็นแพทเทิร์นนี้ น้อยกว่าเท่ากับมิวน้อยกว่าเท่ากับอีกค่าหนึ่ง ลบกันได้ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์สามสาม บวกกันได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้าหกเจ็ด ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้าหกเจ็ด ข้อสังเกตเนี่ยเราจะพบว่าตอนที่เราทำกรณีที่หนึ่ง กับเมื่อกี้นี้ที่เราทำกรณีที่สองสูตรมันเหมือนกันเลย ใช้ x bar ค่าเฉลี่ยตัวอย่างใช้ z alpha ส่วนสอง ใช้ root n ข้างล่างใช้ root n ข้างล่าง ข้างบนใช้ส่วนเบี่ยงเบนประชากร ข้างบนใช้ส่วนเบี่ยงเบนตัวอย่าง จริงๆถ้าหนูเลือกสูตรมาผิดแต่หนูแทนสูตรตรงตำแหน่งตรงความหมายมันจะให้คำตอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเชิงของการทำข้อสอบอัตนัยถ้าข้อสอบออกเรื่องนี้ครูจะบังคับให้หนูเขียนสูตรทุกครั้งเพื่อดูว่าหนูเข้าใจจริงหรือเปล่า ว่าอันไหนคือตัวอย่างอันไหนคือประชากร อันไหนคือตัวอย่างอันไหนคือประชากรกันแน่